แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 297 แสดงออกอย่างชัดเจนโดยไม่หวาดกลัวภูตผี เมื่อเห็นเฮ่อจงเข้ามาอย่างเร่งรีบฮูหยินผู้เฒ่ามีความรู้สึกไม่ดีใครจะรู้ว่านางกำลังคิดอะไรอยู่นางเหลือบนางมองเฟิงหยูเฮงโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามนางเห็นเฟิงหยูเฮงเอนตัวไปข้างหลังพร้อมกับจอกชาในมือรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าของนางและนางดูสนุกกับการเฉลิมฉลอง ดังนั้นฮูหยินผู้เฒ่าจึงรู้สึกว่านางคิดมากเกินไปและกล่าวว่าพ่อบ้านเฮ่อคฤหาสน์กำลังต้อนรับแขกผู้มีเกียรติในวันนี้เจ้าตื่นตระหนกอะไร เฮ่อจงกล่าวอย่างกระวนกระวายว่าท่านฮูหยินผู้เฒ่าโปรดให้อภัยความผิดพลาดของข้าด้วยท่านใต้เท้าโปรดให้อภัยความผิดพลาดของข้าด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนอย่างแท้จริงองค์ชายลีเสด็จมาที่คฤหาสน์ขอรับ อะไรนะ องค์ชายลีมารึ ฮูหยินผู้เฒ่าเฟิงจินหยวนและเฟิงเฟินไดอุทานออกพร้อมกันเฟิงเฟินไดลุกขึ้นยืนทันทีวิ่งไปข้างนอกอย่างไรก็ตามนางได้ยินเฟิงจินหยวนตบโต๊ะแล้วตะโกนเสียงดังว่าหยุดเดี๋ยวนี้ ท่านพ่อเฟิงเฟินไดกลัวและรู้สึกผิดองค์ชายห้ามาข้าต้องไปต้อนรับพระองค์เจ้าค่ะ ฮูหยินผู้เฒ่าโมโหมีผู้อาวุโสอยู่ที่บ้านแม้ว่าเราจะต้อนรับพระองค์มันก็ไม่เกี่ยวกับเจ้าจากนั้นนางก็มองไปที่เฟิงจินหยวนและพูดว่าไปดูสิไม่ว่าจะพูดอะไรพระองค์ก็ยังเป็นองค์ชายเราต้องงอไว้หน้าพระองค์ด้วยแม้ว่าฮ่องเต้ไม่ค่อยชอบส่วนเทียนหยานโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเหตุการณ์ล่าสุดะซึ่งน่าจะทำให้พระองค์จำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้แต่อย่างไรเขายังเป็นพระโอรสของฮ่องเต้พระองค์ไม่เคยปลดเขาออกไปจากตำแหน่งองค์ชายหรือสิ่งอื่นใดฮูหยินผู้เฒ่ารู้ว่าข้าราชสำนักไม่อาจล่วงเกินองค์ชายได้ มีอะไรที่เฟิงจินหยวนสามารถพูดได้เขาสามารถขอโทษคังอี้เท่านั้นจินหยวนไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดองค์ชายห้าจึงมาอย่างกระทันหันกระหม่อมหวังว่าองค์หญิงจะให้อภัยกระหม่อมพะยะค่ะ ไม่เป็นไรเรื่องบังเอิญคังอี้เป็นผู้นำยืนขึ้นข้าได้พบกับองค์ชายห้าเมื่อวานนี้ข้าก็ถือว่ารู้จักเช่นกัน ดังนั้นข้าจะออกไปดูกับใต้เท้าเฟิง พะยะค่ะเฟิงจินหยวนตอบแต่ก่อนที่พวกเขาจะเดินออกไปพวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเร่งรีบวิ่งเข้ามาในห้องโถง เฟิงเฉินอยู่พูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆสวรรค์ เพราะเหตุใดองค์ชายจึงเสด็จมา เฟิงเฟินใดจ้องมองอย่างโกรธเคืองพระองค์เป็นองค์ชายสถานที่ใดที่พระองค์ไม่สามารถไปได้ เฟิงอยู่เฮงอุทานข้าไม่เคยได้ยินองค์ชายเข้ามาในคฤหาสน์ของข้าราชสำนักมาก่อนยิ่งกว่านั้นเสด็จพ่อไม่ต้องการให้องค์ชายสนิทกับข้าราชสำนักมากเกินไป เฟิงจินหยวนก็ได้ยินเช่นนี้และเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกปวดหัว คังอี้กล่าวว่าในเมื่อมันเป็นเพราะบุตรสาวของเจ้าจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่พวกเขาพูดกันส่วนเทียนหยานก็รีบวิ่งเข้ามาด้านหลังเขาองครักษ์สองคนของเขาและพวกเขาทั้งหมดเป็นบ่าวรับใช้ของตระกูลเฟิง เฟิงจินหยวนโบกมือให้บ่าวรับใช้ปล่อยพวกเขาเข้ามา จากนั้นเขาก็เดินไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวพร้อมทุกคนในคฤหาสน์เฟิงเพื่อคำนับและแสดงความเคารพ คังอี้และรุ่ยเจียนไม่จำเป็นต้องคำนับ ดังนั้นทั้งสองยืนและมองไปที่ซวนเทียนหยานพวกเขาเห็นว่าหลังจากเขาเข้าไปในห้องโถงสายตาของเขาก็จับจ้องอยู่ที่เฟิงเฟินใดหลังจากนั้นดวงตาของเขาก็ไม่เคยมองไปทางอื่นอีกเลยแม้พูดกับเฟิงจินหยวนเขาก็มองเฟิงเฟินใดใต้เท้าเฟิงองค์ชายผู้นี้ย้ายผู้หญิงทุกคนในตำหนักของข้าออกไปหมดแล้วไม่มีแม้แต่พระชายารองข้าขอให้ใต้เท้าเฟิงรับจดหมายข้อเสนอนี้กลับไป เขาพูดแบบนี้ในขณะที่มอบจดหมายข้อเสนอหลังจากกลับจากงานเลี้ยงในพระราชวังแล้วเฟิงจินหยวนก็ส่งคนไปส่งจดหมายคืน เมื่อเห็นว่าจดหมายข้อเสนอถูกส่งกลับในเวลานี้นางก็เริ่มร้องไห้ทันที สิ่งนี้ทำให้ซวนเทียนหยานรู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริง ท่านพ่อเฟิงเฟินไดมองหน้าเฟิงจินหยวนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกท่านพ่อได้โปรดอย่ายกเลิกการมั่นหมายของข้ากับองค์ชายห้าเลยเจ้ากาเฟินไดขอร้องท่านพ่อพูดอย่างนี้นางมองไปที่คังอี้หวังว่าคังอี้จะช่วยนาง นางเห็นว่าบิดาของนางค่อนข้างนับถือองค์หญิงใหญ่ผู้นี้มาก แต่คราวนี้คังอี้ส่ายหัวบอกกับนางว่าการแต่งงานของบุตรสาวได้รับการจัดการโดยบิดาเสมอถ้าพ่อของเจ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่มีความเป็นไปได้ที่การแต่งงานครั้งนี้จะเกิดขึ้น ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะทำอะไรได้บ้างพะยะค่ะเฟิงเฟินไดสูญเสียความคิดและนางตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามเฟิงหยูเฮงพูดขึ้นมาทันทีไม่มีอะไรที่เจ้าสามารถทำได้ นางมองเฟิงเฟินไดยิ้มแล้วพูดว่าถ้าฮ่องเต้สนับสนุนการแต่งงานของน้องสี่แม้ว่าท่านพ่อจะไม่เห็นด้วยก็ตามเจ้าก็จะได้แต่งงานกับองค์ชายลี เฟิงเฟินไดตกตะลึงการแต่งงานที่ได้รับการสนับสนุนจากฮ่องเต้ถูกต้อง นางต้องไปหาฮ่องเต้เพื่อขออนุญาตการแต่งงานแต่ใครจะไปพูด เมื่อคิดถึงเรื่องนี้นางจึงหันมาสนใจคังอี้อีกครั้ง รุ่ยเจียสามารถมองเห็นความคิดของนางได้และรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาทำไมเจ้าต้องมองท่านแม่ของข้าตลอดเมื่อวานถ้าไม่ใช่เพราะท่านแม่ของข้าเจ้าคงตายไปแล้วแต่เจ้าก็ยังหวังว่าฮ่องเต้จะสนับสนุนการแต่งงานของเจ้าข้าคิดว่าเจ้าควรคิดอย่างรอบคอบทำไมฮ่องเต้ทรงพิโรธเมื่อพระองค์เห็นการร่ายรำนั้น นี่คือสิ่งที่เฟิงเฟินไดไม่เข้าใจแต่ไม่มีใครให้คำอธิบายกับนางเลย ดังนั้นนางจึงจ้องมองส่วนเทียนหยานดวงตาของนางแดงและน้ำตาไหลลงมานางดูน่าสมเพชอย่างแท้จริง ไม่มีสิ่งใดที่ส่วนเทียนหยานทำได้เฟิงจินหยวนได้ปฏิเสธเขาอย่างเด็ดขาดเขาถือจดหมายข้อเสนอไว้ในมือของเขาโดยไม่มีใครไปรับมาเป็นเวลานานด้วยความโกรธของเขาเขาก็เดินไปข้างหน้าแล้วกระแทกจดหมายลงบนโต๊ะอย่างแรกการตบนี้มีพลังและทำให้จานบนโต๊ะกระดอนขณะที่เขาพูดด้วยความโกรธท่านสนาบดีเฟิงถ้าเจ้าเห็นด้วยเจ้าก็บอกว่าเห็นด้วยถ้าเจ้าไม่เห็นด้วยเจ้าก็ต้องยอมรับองค์ชายผู้นี้ต้องการให้บุตรสาวคนที่สี่ของเจ้าเป็นพระชายารองของตำหนักลีหากเจ้ายังคงยืนยันที่จะปฏิเสธเรื่องนี้จะไปถึงพระกันของเสด็จพ่อไม่ว่าด้วยวะ ที่ใดเสด็จพ่อไม่ได้ทำอะไรมากมายเพื่อองค์ชายผู้นี้แต่องค์ชายผู้นี้อยากจะรู้ว่าเสด็จพ่อจะเห็นท่านเสนาบดีสำคัญกว่าหรือบุตรชายของพระองค์สำคัญกว่า เฟิงจินหยวนหายใจฟืดฟาดด้วยความโกรธในขณะที่เขาคิดกับตัวเององค์ชายห้านี้แสดงท่าทีไร้ยางอายเขาสามารถรับมือกับองค์ชายห้าได้อย่างไรเมื่อต้องเผชิญกับท่าทีไร้ยางอายเช่นนี้ไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ ครู่หนึ่งห้องโถงตกอยู่ในความเงียบ เมื่อมีคนที่พูดขึ้นมาก็คือเฟิงหยูเฮงเมื่อวานนี้องค์หญิงคังอี้ขออภัยโทษให้น้องสี่จากเสด็จพ่อองค์หญิงกล่าวว่านางรำทุกคนในเฉียนโจวรู้จักวิธีการไร่รำเช่นนี้อาเฮงมีความคิดเสนอพี่ห้าถ้าพระอางอชอบการไร่รำเช่นนี้จริงๆแล้วลองไปที่เฉียนโจวดีกว่าเจ้ากะหรือบางทีองค์หญิงคังอี้อาจจัดให้นางรำแสดงให้พี่ห้าดูพี่ห้าคิดว่าอย่างไร เมื่อเฟิงหยูเฮงพูดด้วยเหตุผลองค์ชายห้ารู้สึกผิดเล็กน้อยและเขาไม่กล้าสบตานางเขาเพียงแต่พูดอย่างคลุมเครือองค์ชายผู้นี้ต้องการคุณหนูสี่จากตระกูลเฟิง เฟิงเฟินไดรำคาญกับคำพูดของนางและชี้ไปที่เฟิงหยูเฮงแล้วตะโกนเสียงดังเฟิงหยูเฮงเจ้าช่างมีจิตใจที่ต่ำช้า เพีย เฟิงจินหยวนตบหน้าเฟิงเฟินไดอย่างรุนแรงทำให้นางล้มลงบนพื้นเลือดก็ไหลออกมาจากมุมปากนางแต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอเขายกมือขึ้นและกำลังจะตีนางอีกครั้งส่วนเทียนหยานเป็นทุกข์และรีบไปข้างหน้าเพื่อปกป้องเฟิงเฟินไดแต่ที่เร็วยิ่งกว่าเขาคือองค์หญิงคังอี้ นางรีบกอดเฟิงเฟินไดไว้ ดังนั้นการตบของเฟิงจินหยวนจึงกระทบลงที่ไหล่ของคังอี้การตบนั้นรุนแรงมาก อะคังอี้ส่งเสียงร้องออกมา นางกัดฟันแน่นเป็นที่ชัดเจนว่าการโจมตีนั้นทำร้าย เฟิงจินหยวนตกใจเขาตะโกนออกมาด้วยความประหลาดใจเขาจับไหล่ของคังอี้และใช้น้ำเสียงที่อบอุ่นและเป็นห่วงเพื่อถามนางว่ากระหม่อมไม่ได้ตั้งใจทำองค์หญิงเจ็บมากหรือไม่พะยะค่ะความรู้สึกที่เขามีต่อคังอี้นั้นชัดเจนมากทั้งสองมองหน้ากันมาเป็นเวลานาน ฮูหยินผู้เฒ่ารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ถูกปิดบังนางกระแอมเบาๆจากนั้นทั้งสองก็หันกลับมาพร้อมกับคังอี้พูดอย่างรวดเร็วว่าข้าไม่เป็นอะไรท่านเสนาบดีเฟิงอย่าโกรธเลยคุณหนูสี่ยังเป็นเด็กเล็กอยู่มีบางสิ่งที่นางไม่เข้าใจ เด็กอายุ 11 ปีจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับความรักนี่คือสิ่งที่เฟิงจินหยวนเข้าใจแน่นอนเขาไม่เชื่อว่าเฟิงเฟินไดจะรักองค์ชายห้าจริงๆแต่เขาสามารถบอกคังอี้ได้ว่าเฟิงเฟินไดนั้นไร้ประโยชน์และทุ่มเทให้กับการถีบตนให้ขึ้นมาอยู่ในแวดวงสังคมที่สูงขึ้นเขาบอกคังอี้ได้หรือไม่ว่าผู้หญิงคนนี้ต้องการองค์ชายเก้าแต่องค์ชายเก้าไม่สนใจนางในที่สุดเมื่อนางทำให้องค์ชายห้าชอบได้มีหรือที่นางจะปล่อยให้หลุดมือ แน่นอนว่าเขาทำไม่ได้นั่นเป็นสาเหตุที่เขาได้แต่พูดว่ากระหม่อมอนุญาตให้องค์หญิงเห็นบางสิบสั่งอย่างที่มองไม่เห็นจากนั้นเขาก็ช่วยเหลือนางเป็นการส่วนตัว แต่มือที่อยู่บนแขนนางลังเลเล็กน้อยที่จะปล่อยมือ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองถูกเห็นโดยอันชิ ฮันชิและจินเฉินใครจะไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นอันชิไม่ได้คิดมากเพียงส่ายหน้าอย่างไร้ประโยชน์เพราะนางมองว่าเป็นความสนุกแต่ฮันชิและจินเฉินเริ่มโกรธเคืองคนหนึ่งสั่นด้วยความโกรธขณะกอดเฟิงเฟินไดและอีกคนก้มหัวลงและเช็ดน้ำตา อย่างไรก็ตามเฟิงหยูเฮงได้เดินไปที่ด้านข้างฮูหยินผู้เฒ่าแล้วกล่าวอย่างเงียบๆว่าถ้าองค์หญิงคังอี้แต่งเข้ามาในคฤหาสน์บางทีบุคคลที่สำคัญที่สุดจะกลายเป็นนางใช่หรือไม่เจ้าคะ ฮูหยินผู้เฒ่านั้นตัวแข็งทื่อแล้วพูดอย่างเยือกเย็นตระกูลเฟิงจะไม่แต่งองค์หญิงต่างแคว้นเข้ามาแน่นอน เฟิงอยู่เฮงพยักหน้าถูกต้องแล้วฮูหยินใหญ่เฉินซื่อเพิ่งจะล่วงลับไปแล้วเมื่อครึ่งปีที่ผ่านมาโดยปกติไม่ว่าท่านพ่อจะเลือกใครท่านพ่อจะต้องรอ1 ปี ถูกต้องศรัทธาของฮูหยินพ่อเท่านั้นมั่นคงยิ่งกว่าเดิมแม้ว่าความรู้สึกระหว่างเฟิงจินหยวนและคังอี้นั้นชัดเจนมากและคนผู้นี้ไม่ใช่ลูกสะใภ้ที่นางสามารถควบคุมได้ ดังนั้นนางจึงไม่ต้องการองค์หญิงคังอี้มาเป็นลูกสะใภ้ องค์ชายห้าส่วนเทียนหยานไม่ได้สังเกตสิ่งเหล่านี้เขายังคงมุ่งเน้นที่เฟิงเฟินไดทั้งหมดตอนนี้เขาเห็นว่าเฟิงเฟินไดถูกตีหัวใจของเขาก็เริ่มเจ็บปวดขณะที่นางนั่งอยู่บนพื้นและร้องไห้เสียงดัง พี่ห้าแต่ในเวลาที่ไม่รู้ว่าเฟิงหยูเฮงมาอยู่ข้างส่วนเทียนหยานเมื่อไหร่เมื่อถูกเรียกว่าพี่ห้าเช่นนี้ส่วนเทียนหยานก็ตัวแข็งทื่อ น้องสะใภ้เก้าเขาพูดแล้วเรียกนางอย่างไรก็ตามเขาไม่กล้ามองเฟิงหยูเฮงเลย เฟิงหยูเฮงถามเขาด้วยความสับสนอาเฮงไม่เคยขัดขวางพี่ห้ามาก่อนใช่หรือไม่เจ้าคะ หืมส่วนเทียนหยานยานกลัวยิ่งกว่าเดิมเขารู้อยู่เสมอว่าพระชายาของน้องก้าวไม่ใช่คนที่รับมือได้ง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากทำลายแร่เหล็กและสัญญาว่าจะให้วิธีการหลอมเหล็กในงานเลี้ยงตอนนี้ฮ่องเต้ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องนางแต่เขาน้องสะใภ้ เจ้ากำลังพูดอะไร พี่ห้าไม่เข้าใจ ฮ่าฮ่านางหัวเราะทันทีความหมายของข้าคือทำไมพี่ห้าไม่มองมาที่อาเฮงตอนที่เราคุยกันเพคะอาเฮงน่าเกลียดหรือเพคะน่าเกลียดจนถึงจุดที่พี่ห้าไม่มองหน้าข้าวลีสุดท้ายนั้นมาพร้อมกับน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันน้ำเสียงฟังดูเยือกเย็น ส่วนเทียนหยานถอยหลังไป2-3 ก้าวในที่สุดเมื่อเขามองหน้าเฟิงอยู่เฮงเขาก็จ้องมองนางพยายามหาคำตอบจากสายตาของนาง น่าเสียดายที่ดวงตาของเฟิงอยู่เฮงไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงของนางน้ำเสียงเยือกเย็นก่อนหน้านี้ใช้สำหรับการทันทีในพริบตานางกลับสู่สภาวะปกติของนาง พี่ห้าอย่ากังวลมากเกินไปอาเฮงไม่มีความหมายอื่นใดพี่ห้ามาที่เฟิงเฟินใดวันนี้เราจะพูดถึงเฟิงเฟินใดสำหรับสิ่งอื่นๆเราสามารถแยกแยะพวกมันออกได้ในภายหลังนางจ้องมองการจ้องที่คมชัดของนางดูเหมือนแมงป่องซึ่งทำให้หัวใจของซวนเทียนหยานหยุดเต้น แต่ในทางกลับกันการจ้องมองของเฟิงอยู่เฮงถูกแทนที่ด้วยการแสดงออกที่เกี่ยวข้องเขาได้ยินนางพูดว่าพี่ห้าไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสงสัยหรือเพคะน้องสี่ไม่เป็นอะไรมากไปกว่าบุตรสาวของอนุจากครอบครัวข้าราชสำนักและนางไม่ได้เข้าพระราชวังบ่อย นางจะจัดการให้ขันทีและนางกำนันช่วยทำเวทีเร่รำของนางได้อย่างไรเป็นที่ทราบกันดีว่าการขนหิมะตกหนักทั้งหมดเป็นงานที่ค่อนข้างหนัก ส่วนเทียนหยานตกตะลึงรีบถามเจ้าหมายความว่าอย่างไร
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ